แนะนำการเลือกใช้ปุ๋ยในเครือของ Join&Coin ให้เหมาะสมกับต้นสตอเบอรี่ต้นนี้นะครับผมขอจัดในการดูแลอยู่ในประเภทพืชไร่เก็บเกี่ยวกินผลครับยกตัวอย่างเช่นพวกข้าวโพดพวกถั่วพวกแตงแตงโมแตงร้านอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ปลูกก็เป็นไร่ๆเลยซึ่งไม้พวกนี้คือไม้ล้มลุกครับคุณสมบัติพิเศษของไม้ล้มลุกคือกินปุ๋ยเก่งโตไวอายุสั้นเพราะฉะนั้นปุ๋ยต้องถึงปุ๋ยต้องมีปริมาณที่เพียงพอมันถึงจะเติบโตได้อย่างมั่นคงในเวลาที่สั้นๆดังนั้นเราควรต้องใช้ปุ๋ยที่ครบเซตครับมันถึงจะได้ผลดีเห็นผลอย่างมีคุณภาพซึ่งจริงๆปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับนั่นคือปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำแล้วก็อาหารเสริมต้นไม้เช่นฮิวเช่นแอคมี่และจะมีสองสูตรใหญ่ๆนะครับนั่นคือบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากอีกสูตรหนึ่งคือบำรุงดอกบำรุงผลงั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยที่ผมอยากจะแนะนำในเคสนี้นะฮะประเภทแรกคือปุ๋ยเม็ดมันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าสูตรด้วยกันสามสูตรแรกเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีอีกสองสูตรคือปุ๋ยอินทรีย์เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนครับว่ามันก็จะมีสูตร JC หกสามสาม สูตรทองล้นแปดสามห้าแล้วก็สูตรมูลค้างคาวหกสามสามซึ่งตรงนี้เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะมันคุณภาพเดียวกันหมดเลยธาตุอาหารครบสิบสี่ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลยแต่มันต่างกันตรงที่ option เสริมครับคุณสมบัติพิเศษยกตัวอย่างเช่นปุ๋ย JC หกสามสาม ตัวนี้จะมีซิลิก้านาโนในการเคลือบเม็ดปุ๋ยมันจะมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดินซักดินครับฆ่าเชื้อโรคในดินลดความเป็นกรดเป็นด่างในดินปรับสภาพดินให้มันเป็นกลางมันก็เลยเหมาะเป็นปุ๋ยตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรควรจะนำไปใช้เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าดินบ้านเพื่อนเป็นยังไงมีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหนมีเชื้อโรคเชื้อราเยอะหรือเปล่าก็ใช้ตัวนี้เลยครับปุ๋ย JC หกสาม ในการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินปรับระบบนิเวศก่อนครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือแปลงนั้นมีประวัติในการใช้ปุ๋ยเคมีดินเป็นกรดชอบมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราควรใช้ตัวนี้ครับประเดิมเรื่องก่อนฮะตัวต่อมาคือทองล้นครับทองล้นแปดสามห้าลักษณะเด่นของเขาคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยในปริมาณที่พอเหมาะพอสมแล้วก็ยังสามารถทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานมากขึ้นครับปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานเสบียงมันก็จะเยอะต้นไม้มันก็จะได้กินสารอาหารอยู่อย่างต่อเนื่องส่วนปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามพี่น้องเกษตรกรหลายคนถามผมมามากเลยครับว่ามันต่างกับ JC หกสามยังไงความต่างต่างตรงที่ลักษณะเด่นนี่แหละครับปุ๋ยมูลค้างคาวจะมีอินทรีย์วัตถุเป็นมูลค้างคาวสูงมากๆแล้วก็มีกำมะถันสูงเหมาะสำหรับการไล่ศัตรูพืชประเภทหอยครับและอินทรีย์วัตถุเหล่านี้มันก็จะเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์ในดินอีกด้วยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนจะเลือกตัวไหนนะฮะถ้าเกิดอยากให้ผมเลือกให้ก็เดี๋ยวทักมาหลังไมค์แล้วกันว่าควรจะเป็นตัวไหนดีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ตัวไหนเลยผมแนะนำว่าเป็นปุ๋ย JC หกสาม ประเดิมเรื่องอย่างที่ผมบอกไปครับปรับระบบนิเวศของต้นไม้ของเพื่อนให้ดีก่อนแล้วเราต่อไปจะใช้ทองล้นจะใช้มูลค้างคาวหรือจะใช้ JC หกสาม ต่อเนื่องก็แล้วแต่ครับส่วนอีกสองสูตรที่เหลือครับมันคือปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์จะมีอยู่สองสูตรด้วยกันนั่นคือทองล้นสีเขียวกับหนึ่งอินทรีย์ดิน ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ใช่อินทรีย์เคมีไม่เหมือนกับปุ๋ยอินทรีย์เคมีสามสูตรแรกที่ผมบอกไปคำว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นชื่อทางกฎหมายครับเคมีที่อยู่ในปุ๋ยของจอห์นคอยสกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะเพราะฉะนั้นจะไร้สารตกค้างแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สบายใจคำว่าเคมีก็อาจจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองตัวนี้คุณภาพเท่ากันครับสำหรับปุ๋ยน้ำฉีดพ่นให้ทางใบเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับยิ่งเคสต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆครับเพราะมันกินปุ๋ยเก่งมันจำเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลำต้นเอาไปเลี้ยงลูกเอาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำมันคือการย่นย่อระยะทางครับถ้าเกิดเราหว่านแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ยกว่ามันจะดูดซึมกว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนเข้าไปสู่ท่อน้ำเลี้ยงจนเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ยมันอุปสรรคเยอะเพื่อการตัดอุปสรรคเหล่านี้ทิ้งใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบครับเหมือนกับส่งอาหารแบบ Delivery ถึงบ้านเลยครับฉีดพ่นปุ๊บเข้าใต้ใบดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลยไม่ต้องรอการดูดซึมใดๆทั้งสิ้นฉีดพ่นให้ต้นไม้ได้ใช้ก่อนฮะช่วงเวลาที่ต้นไม้กำลังใช้อยู่เนี่ยช่วงเวลานั้นมันก็พยายามดูดซึมขึ้นมาครับมันก็ถึงพอดีธาตุอาหารที่ได้จากรากมันก็ถึงใบพอดีครับต้นไม้ก็จะมีธาตุอาหารได้กินอย่างพอเหมาะพอสมอย่างต่อเนื่องนั่นเองทำให้ต้นไม้เห็นผลไวครับซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีอย่างที่ผมบอกไปครับเคมีนี้สกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันต้องขึ้นปุ๋ยเคมีก็เพราะว่าในส่วนผสมของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันไม่มีอินทรีย์วัตถุครับมันก็เลยไปขึ้นเป็นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้เป็นเคมีแต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้สารตกค้างครับมันก็จะมีอยู่สองสูตรด้วยกันครับสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นก็คือปุ๋ยน้ำสามศูนย์หนึ่งครับสีเขียวซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบสิบสี่ธาตุอาหารครับโดยเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีบำรุงโตครับเขียวทนเขียวนานถ้าจะให้ดีมากขึ้นนะครับควรจะผสมใช้ควบคู่กับฮิวก็จะดีมากเลยตัวฮิวจะเป็นไคโตซานฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บผสมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพน้ำให้มันละเอียดมากขึ้นแล้วก็ช่วยเคลือบลำต้นครับทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นป้องกันเชื้อโรคเชื้อราดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วยังเป็นสารจับใบให้กับต้นไม้ได้ด้วยตัวนี้แหละเป็นอาหารเสริมสำหรับต้นไม้มันก็จะมีสองสูตรครับฮิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกไม้ขนาดเล็กเพราะมันจะเน้นทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งส่วนฮิวสองครับสำหรับไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่เพราะมันจะเน้นเรื่องของการดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็จะมีตัวเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นคือแอคมี่เป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราตัวฮิวเป็นตัวจับตัวแอคมี่เป็นตัวจัดการครับจัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณลำต้นและบริเวณใบถ้าเป็นบริเวณพื้นเนี่ยใช้ เจ ซี หกสาม แอคมี่เนี่ยใช้ไม่มากครับผสมฉีดพ่นเดือนละหนึ่งครั้งก็พอยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดต้นไม้เราติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ยอันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับวันเว้นวันวันเว้นวันครับประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหายและถ้าอยากให้ต้นไม้เราโตมากขึ้นกว่านี้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งครับนั่นคือพลัสวันพลัสวันเนี่ยมันคือกรดอะมิโนครับพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บกรดอะมิโนนี้มันจะดูดซึมแล้วใช้ได้ทันทีเลยครับโดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงต้นไม้เนี่ยพอเวลามันกินธาตุอาหารปุ๊บมันก็จะเอาไปเก็บไว้เป็นแป้ง รอสังเคราะห์แสงปรุงแป้งนี้ให้กลายมาเป็นน้ำตาล ปรุงน้ำตาลให้กลายมาเป็นกรดอะมิโน แต่ตัวนี้เราไม่ต้องรอปรุงอาหารครับ ฉีดพ่นต้นไม้นำไปใช้ได้ทันทีเลย ถือว่าเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสำหรับต้นไม้เอาไปใช้ก่อนเลยครับ ช่วงเวลาที่ต้นไม้ใช้ธาตุอาหารในปุ๋ยน้ำที่กักเก็บไว้ใต้ใบมันก็เริ่มถูกปรุงไปเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยก๊อกสองครับ และช่วงเวลาปรุงอาหารนี้ธาตุอาหารที่มาจากดินมันก็ขึ้นถึงใต้ใบพอดีกลายเป็นปุ๋ยก๊อกสามนั่นเองจอนคอยมีปุ๋ยแบบสามก๊อกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจำกัดเราอาจจะใช้แค่ปุ๋ยก๊อกสองปุ๋ยก๊อกสามก็ได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยก๊อกแรกก็ได้อันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วเติบโตไวก็ควรจะใช้ควบคู่กับ plus one ด้วยฮะอีกสูตรหนึ่งคือสูตรบำรุงดอกผลก็จะคล้ายๆกับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นแหละแต่กลับกันครับเปลี่ยนจากสามศูนย์หนึ่งเป็น F plus ตัว F plus คือธาตุอาหารครบสิบสี่ธาตุอาหารเหมือนกันครับโดยเน้นแคลเซียมโบรอนส่วนฮิวใช้เหมือนเดิมแอคมี่ใช้เหมือนเดิมถ้าเกิดอยากจะเพิ่มการบำรุงให้มันมากขึ้นมีปุ๋ยก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามครบก็จะต้องเพิ่ม plus ทูอีกขวดหนึ่งด้วยครับ plus ทูเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มันจะเน้นเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลโดยเฉพาะอันนี้คือปุ๋ยของจอห์นคอยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะซึ่งปุ๋ยน้ำทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับสามารถผสมรวมใช้ได้ในคราวเดียวกันได้เลยนะฮะใส่ฮิวลงไปก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นตามแต่ไม่ควรจะใส่ผสมรวมกับพวกสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยเคมียี่ห้ออื่นๆเพราะว่าผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างผมเคยมีประสบการณ์ว่าใช้ร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันกลายเป็นเมือกครับแล้วก็ไม่ควรผสมกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ครับบิวเรียเมทาไลเซียมไตโคเดอร์มาหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเพราะตัวฮิวมันจะดักจับพวกเชื้อพวกนี้หมดเลยดังนั้นไม่ควรจะผสมรวมกันครับทีนี้มันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยของเพื่อนละครับว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์ยังไงซึ่งไม้ประเภทนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงอายุด้วยกันคือช่วงบำรุงการเจริญเติบโตคือวัยกำลังโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตกับอีกช่วงคือช่วงเก็บผลผลิตอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหนเอาอย่างนี้แล้วกันผมจะเล่าวิธีการใช้ตั้งแต่ต้นทางจนจบเลยดีกว่าครบวงจรเลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมแค่รวบรวมตามสถิติที่เกิดจากประสบการณ์ตัวผมเองและลูกค้าหลายๆท่านที่เคยใช้ตามสูตรผมแล้วเกิดความประทับใจแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมแนะนำเรื่องของวิธีการใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอยเท่านั้นส่วนเทคนิคอื่นๆวิธีการต่างๆตามทฤษฎีตามภูมิปัญญาชาวบ้านตามปราชญ์การเกษตรผมจะไม่แตะนะฮะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆเก่งมากกว่าผมอยู่แล้วครับงั้นเราเริ่มมาตั้งแต่การเริ่มเตรียมดินเตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าก่อนเลยครับพืชประเภทนี้เราปลูกเป็นไร่เพราะฉะนั้นพอเวลาเราปรับพื้นที่เนี่ยเราต้องปรับทั้งแปลงเมื่อเราไถที่เนี่ยเราหว่านปุ๋ยไปเลยครับ JC หกสามสาม สองกระสอบต่อหนึ่งไร่หว่านลงไปเลยแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบ ห้าถึงสามสิบ วันครับ เพื่อให้ปุ๋ยเนี่ยมันปรับโครงสร้างดินก่อนครับ หลังจากนั้นเราก็ลงต้นพันธุ์ได้เลย
ในกรณีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะแช่ต้นพันธุ์เราอยากจะแช่เมล็ดพันธุ์ก็สามารถทำได้นะครับโดยใช้ปุ๋ยน้ำ JC สามศูนย์หนึ่ง plus หนึ่ง ฮิวผสมลงในน้ำแช่ได้เลยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสักหนึ่งคืนก็ได้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนใครเคยแช่ขนาดไหนเคยเคยแช่ระยะขนาดไหนก็แช่ประมาณนั้นได้เลยใช้ปุ๋ยน้ำของจอห์นคอยร่วมด้วยได้ครับและเทคนิคพิเศษนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดเรากลัวไม่อยากจะให้แมลงเนี่ยมาคาบเมล็ดพันธุ์ของเราไปเนี่ยก็อาจจะแช่ด้วยน้ำบอระเพ็ดก็ได้เหมือนกันในการแช่นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ยาฆ่าเชื้อรา ยาฆ่าแมลงหรือยาอะไรก็ได้ครับผมใส่ผสมรวมกันได้เลยแล้วก็ใส่แอคมี่เข้าไปด้วยเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในท่อนพันธุ์ของเราแต่ก็อย่าแช่นานเกินไปนะครับเพราะว่าการแช่ด้วยปุ๋ยน้ำของจอห์นคอยเนี่ยอาจจะทำให้รากมันงอกเร็วถ้าเกิดเอาเข้าเครื่องเนี่ยบางทีอาจจะทำให้รากขาดได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
เมื่อเราลงเสร็จปุ๊บเราจะหว่านปุ๋ยอีกหนึ่งรอบครับอาจจะเป็น เจ ซี หกสาม หรือเป็นสูตรอื่นก็ได้ฮะหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่ละไม่ต้องสองละอันนี้คือหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่ส่วนปุ๋ยน้ำรอให้มันแตกใบก่อนครับเมื่อแตกใบเสร็จปุ๊บเราใช้สูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากทันทีครับสามศูนย์หนึ่ง plus หนึ่ง ฮิวหนึ่งแล้วก็แอคมี่ฉีดพ่นทุกๆห้าวันก็ดีเจ็ดวันก็ได้หรือสิบสี่วันก็ได้แล้วแต่ครับเมื่อมันเติบโตใกล้จะออกดอกออกผลแล้วเนี่ยเราก็จะหว่านปุ๋ยเม็ดอีกหนึ่งรอบครับหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่แล้วก็สลับฉีดพ่นปุ๋ยน้ำครับจากสามศูนย์หนึ่งเปลี่ยนเป็น F plus จาก plus หนึ่งเป็น plus สอง ฮิวเหมือนเดิม แอคมี่เหมือนเดิมช่วงเวลามันออกดอกก็งดฉีดพอมันติดลูกปุ๊บก็ฉีดเพื่อบำรุงผลของมันให้แข็งแรงจนถึงเก็บเกี่ยวเลยครับเมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บจะเริ่มฤดูกาลใหม่ก็ใช้วิธีการเดิมครับไถที่หว่านปุ๋ยเม็ด เจ ซี หกสาม สองกระสอบต่อหนึ่งไร่แค่นี้ก็จบแล้วครับแต่เพื่อนๆต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยช่วงเวลาออกดอกเนี่ยเราสามารถฉีดพ่นปุ๋ยน้ำได้หรือเปล่าเพราะมันจะมีบางประเภทที่ฉีดพ่นตอนออกดอกไม่ได้แต่บางประเภทก็ฉีดพ่นตอนออกดอกได้เหมือนกันนะเพราะว่าเกสรเขาแข็งแรงอันนี้เพื่อนๆต้องศึกษาเพิ่มเติมนะฮะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนปุ๋ยมาใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอยแบบกลางฤดูกาลเนี่ยคือเราเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาเดิมก่อนแล้วรอบต่อไปจะเปลี่ยนเป็นปุ๋ยของจอห์นคอยแล้วผมแนะนำว่าให้ผสมปุ๋ยเคมีเดิมกับปุ๋ยเม็ดของจอห์นคอยเนี่ยอย่างละครึ่งครึ่งแล้วก็หว่านเดี๋ยวฤดูกาลหน้าเราค่อยใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยแบบ full set เต็ม steam ครับถ้าเพื่อนๆจะปลูกต้นไม้นี้แบบรายต้นเอาใส่กระถางหรือปลูกแค่ต้นสองต้นไม่ได้ปลูกเป็นไร่ก็สามารถทำได้ครับปุ๋ยน้ำฉีดพ่นเหมือนเดิมส่วนปุ๋ยเม็ดครับใช้แค่หยิบมือเดียวอย่างที่ผมบอกไปครับปุ๋ยเม็ดเนี่ยเราใช้หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคิดคำนวณหารได้เลยครับหนึ่งไร่เนี่ยมันได้กี่ต้นและเนี่ยหนึ่งต้นเนี่ยต้องใช้กี่หยิบมือเราใช้นิดเดียวครับเพื่อนๆอาจจะใส่สามครั้งต่อหนึ่งฤดูกาลเหมือนหว่านแบบไร่ก็ได้ หรือจะใส่เดือนละหนึ่งครั้งก็ได้เหมือนกัน เราปลูกน้อยเรามีเวลาดูแลเยอะ จะใช้แบบวิธีการนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนปุ๋ยน้ำก็ฉีดพ่นในปริมาณที่เท่าเดิมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะครับ ก็เข้ามาชมศึกษาข้อมูลได้ด้วยตนเองนะฮะในเว็บไซต์ BurinOnline.org ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย ในนั้นผมได้รวบรวมทั้งองค์ความรู้เทคนิคต่างๆ และรีวิวจากผู้ใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอย ผมได้รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วครับ สรุปนะครับการเลือกใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยไม่ว่าต้นไม้นี้จะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตาม เราก็สามารถใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยได้เสมอครับ ไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้ เพราะมันครบจบในสูตรเดียวอยู่แล้ว มันมีธาตุอาหารครบ สิบสี่ธาตุอาหารครับ เพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยน เปรียบเสมือนคนเราครับ จะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือวัยชรา จะเป็นฝรั่งจะเป็นคนไทย จะเป็นคนแอฟริกาหรือคนยุโรปก็จำเป็นต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เหมือนกัน ต้นไม้ก็เช่นเดียวกันครับ ปุ๋ยของจอห์นคอยมีครบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนสูตรแล้วฮะ ไม่เหมือนกับปุ๋ยตามท้องตลาดที่ต้องเปลี่ยนสูตร เพราะเขามีไม่ครบ สิบสี่ธาตุอาหาร ตามที่ต้นไม้ต้องการเหมือนกับสูตรนี้ครับ ซึ่งเพื่อนจะเลือกใช้ปุ๋ยเม็ดในสูตรไหนก็แล้วแต่เพื่อนครับ ชอบ JC หกสาม ก็ใช้มูลค้างคาวหกสามก็ใช้ทองล้นก็ใช้ได้ ผมก็จะยินดีจำหน่ายได้ทุกสูตรครับ คุณภาพเท่ากันหมด มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นฮะว่าปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไป แต่เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอด หรือเพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรก ผมแนะนำควรจะเริ่มประเดิมเรื่องด้วยปุ๋ย JC หกสาม ในการปรับโครงสร้างดินซะก่อน หลังจากนั้นค่อยเลือกเป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆชอบใจเลยครับ แล้วการบำรุงต้นไม้ของเพื่อนมันจะมีพื้นฐานที่ดี เติบโตได้ไวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว ส่วนปุ๋ยน้ำก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆจะเน้นอะไร ถ้าเน้นบำรุงต้นก็ใช้สูตรนี้ ถ้าช่วงนี้อยากจะบำรุงดอกให้เกิดดอกผลก็ใช้สูตรนี้ ต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวหัว มันเป็นการบำรุงต้นบำรุงรากก็ใช้สูตรสีเขียว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นดอกเห็นผลก็ใช้สูตรนี้ครับ ปุ๋ยน้ำเนี่ยสับแค่สองอย่างครับ ไม่ สามศูนย์หนึ่ง ก็ F พัด ไม่พัดวันก็พัดทู ส่วนฮิวส่วนแอคมี่ใช้เหมือนเดิมเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการในการเลือกใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนๆแล้วครับสำหรับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ำยิ่งเราใส่บ่อย ผลผลิตของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้น ต้นไม้มันก็จะมีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่รู้จบนั่นเอง สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยของจอห์นคอยทุกตัวไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้น แต่คนที่เคยมีประสบการณ์ใช้แล้วผลผลิตดี มันเกิดจากที่ว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์ ปุ๋ยของจอห์นคอยทำหน้าที่ในการทำให้ต้นไม้ของเพื่อนสมบูรณ์แข็งแรงตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุด เป็นการเพิ่มศักยภาพให้ต้นไม้เนี่ยได้เติบโตได้อย่างสูงสุด เมื่อต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรง มันก็จะผลิตผลผลิตของเราให้ได้มากขึ้น แต่มันจะมากหรือจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของต้นไม้ของเราด้วยนะฮะ ปุ๋ยของจอห์นคอยนี้จะช่วยทำให้ต้นไม้มีศักยภาพที่ มากขึ้นตามที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้อย่างต่อเนื่องผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนฮะ ส่วนจะมากหรือจะน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์พืชของเพื่อน ลมฟ้าอากาศ ระบบนิเวศ และอื่นๆอีกมากมาย ที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของต้นไม้ให้เติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะจนกว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้ด้วยตัวของเพื่อนๆเอง และเพื่อนๆจะเห็นผลที่ชัดเจน เพราะต้นไม้ไม่เคยโกหกเราครับ ถ้าปุ๋ยดี เดี๋ยวต้นไม้จะให้ผลผลิตเราที่ดีมากขึ้น ต้นไม้เขาไม่โกหกเราอยู่แล้ว ไม่ต้องเชื่อผมครับ แต่อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กับตัวเองดูครับ ทดลองดูว่าปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ยมันดียังไงสำหรับตัวผมเองผมได้ประสบการณ์แล้ว ผมถึงบอกได้เต็มปากว่าปุ๋ยของจอห์นคอยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพ และผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ครับ เรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้เล่าแบบคร่าวๆ ไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษ พูดในประสบการณ์ที่แบบทั่วๆไป ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพิเศษ เพิ่มเติม หรือมีประเด็นนอกเหนือจากที่ผมได้พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ และผมมองว่าปุ๋ยของจอห์นคอย และตัวผมจะมีโอกาสได้ช่วยให้ผลผลิตของเพื่อนดีมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนนะครับ สวัสดีครับ